อืมอืมอืม
ลูกพี่ลูกน้อง
เปิดหน้าต่างนอนได้ยังไงกันล่ะ
ไม่มีพระจันทร์เหรอ
หืม อืม อืม ทำไมงั้นเหรอ
ความลับ ลูกพี่ลูกน้อง
ฮะ
สัญญาแล้วนะ
อ๋อจ้าจ้า เออรู้แล้วล่ะ เอริโอไปกับคุณเมเม่ใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
อืม แล้วเจอกัน
งานเทศกาล
ตอนที่ สิบสาม ดวงอาทิตย์ในเวลากลางคืนของมาโกโตะ
にねん生バカは一人、ここの街の空見上げるサボり学生、パジャマ着てる夏休みが来ずに中間地球で宇宙人なんてあだ名でも宇宙の待ち合わせ室にはもっと変なあなたがいたの。受信してるかなと接続してみると、みんなが避ける中でパチクリ見ているあなたがいたから、テレパする気持ちが電波が違くてもきっとね、何か掴んでくれてるあなたのことが好き。受信してくれるのかなと心配もしてるんです。なんだかんだでそばにいてくれてるあなたが好き。きっとあなたしか受信できないよ。
แหมนี่ก็สวย นั่นก็สวย
ดูดีนะ
สวยทุกคนเลยนะครับ
สวยจังเลยตรงนั้นน่ะสิสวยนะ
ใช่สวยมากๆเลยนะเนี่ย
โดยเฉพาะคนนี้
อืม
ฉันก็สวยนะเธอมองฉันนั่นสิ
<laughs> อืม
เลยอ่ะ มาทางนี้มาทางนี้ซื้อนี่ให้หน่อยอยากได้
เมีย ว
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เมีย
มาดู
ว เมียวนี่วะเมียวคุ
เออเออ
ง
ฮะ
เมียวนี่วะเมียวคุง รอนานไหม
อ๋อ เพิ่งมาถึงเหมือนกัน
<laughs>
แต่ว่าฉันไม่ได้จำได้ว่าเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อพูดยากขนาดนั้นนะ
อะไรเนี่ย ก็แค่อยากรู้ว่าถ้าพูดชื่อนี้วะคุงติดติดกันหลายทีจะเป็นยังไงอะ ยูกาตะ เป็นไงบ้าง
เลิศที่สุด
ฮะ <laughs>
แต่ว่านะทำไมต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยล่ะ
ผมมันมุ่งมั่นที่จะอยู่ในนี้ขอรับ
อ๋อกังวลเรื่องผมกระดกละสินะไม่เป็นไรเลยอะแต่มาดูแปลกๆนะ
อืมอืม
เป็นอะไรเหรอ
อ๋อ ก็แบบว่า วันนี้พระจันทร์ไม่เห็นออกมาเลยฮะเออตึ๊ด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 
เออเออ เออ เออเอ๊ะ
ถ้างั้นก็ไปหุยเลหุยงานเทศกาลให้สนุกเลยดีกว่า
เออเออเออ เออ
<laughs> หุยเล่หุยหุยเล่หุยหุยเล่หุย
เออ เออเออ
ยากิโซบะไหมครับ
หวานอร่อยมากเลยนะ
ปลาหมึกย่างก็มีนะ
แวะร้านนี้ดีกว่า
เฮ้ เป็นกลิ่นที่เตะจมูกดีจริงๆเลย
อา
<laughs>
จะกินอะไรดีล่ะ
เฮ้
ฉันเลี้ยงเองฉลองที่คุณทำผลงานได้ดีน่ะ
จริงเหรอ เป็นพระคุณมากเลยล่ะค่ะ
นิดหน่อยเอง อืออยากกินอะไรล่ะ
อืมก็
นักกินผลไม้กินหมึกย่างหรือว่าทาโกยากิได้หรือเปล่า
นั่นสินะ ยากิโซบะที่ไม่ค่อยมีเนื้อก็กินได้อยู่แล้วก็มะปรางเชื่อมกับเค้กจิ๋วก็น่ากินสายไหมก็ดีนะ แล้วก็มี ฮะ
หือ เพื่อนเหรอ
รุ่นน้องที่ชมรมอืมเด็กโรงเรียนเรามากันเยอะเหมือนกันนะ
นั่นสิ
ถ้าพวกเรา มีคนเห็นแล้วถูกเข้าใจผิดล่ะแบบว่า นั่นนะแบบเมียว
เข้าใจผิดเหรอ
จะอะไรล่ะนี่วะคุงกิ้ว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 รีบกดจังกรี๊ดกรี๊ดแบบนี้นะ
หอ
นี่วะคุง เอามะปรางเชื่อมกันแล้วกันนะ
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า อืม อย่าจ้องขนาดนั้นสิฉันก็เขินเป็นนะ
งั้นดีเลยจะได้จ้องให้เยอะกว่าเดิมน่ะ
เฮ้ย นิสัยไม่ดีชอบแกล้งคนอื่นอยู่เรื่อยเลยอะ นี่ว่าคงเป็นจอมวายร้ายเลยนะเนี่ย
<chuckles>
หืม มีธุระอื่นหรือเปล่า
หืมเออเปล่าเธอนั่นแหละกังวลอะไรตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว
<laughs> เปล่าหรอกแบบว่า นิวะคุงอาจจะต้องไปเดินงานกับคุณโทวะต่อหรือเปล่าล่ะ เลยคิดว่าวันนี้ก็คงจะมาด้วยกันอีกหรือเปล่านะสิ
เออเฮ้ยเอริโอน่ะมาเดินงานเทศกาลกับคุณเมเม่
<laughs> ฮะ เฮ้ อย่างนั้นเหรอ
อืม
นิวะคุงล่ะลองชิมสักคำไหม
เอ๊ะเออ เออเออไม่ละ กินเถอะ
เชอะ อืมอืม
เฮ้ย
อืมอืม
แล้วตัวเองก็มานั่งเสียใจทีหลังฉันเป็นมนุษย์ที่ไม่เข้าท่า
อืม
หรือว่าเป็นนักเรียนมปลายดีเด่นแบบนั้นกันแน่นะเนี่ย
อ๋ออืม ครับ ขอบคุณที่เลี้ยงนะ เอาล่ะต่อไปตานี้ว่าคุงบ้าง
เอ๊ะ
ฉลองที่ตีโฮมรันได้ไงเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเอง
เออ ขอบใจนะ
อืม มามาจะกินอะไรดีล่ะ
อืมเออ
หืม หืม
ไว้ชิมก่อนค่ะ ปลาไหลไหมคะ
โย่
เออเออฮะ
คุณปลาไหลกาว่า
เออ อืมนึกว่าใครเด็กใหม่กับริวชิเหรอเป็นการจับคู่ที่เป็นปกติ
เรียวกดตั้งหากเล่า คุณมาอิกาวะทำงานพิเศษเหรอ
ทำงานแบบไม่ได้เงิน มาช่วยที่ร้านน่ะ
ห้าร้อยเยนเหรอ แพงกว่ามะปรางเชื่อมตั้งเยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณริวโกะน่ะใจดีจะตายไปอ่ะ
งั้นอืมได้นะ
อืม ละไหลหนึ่งกล่อง
ขอบคุณค่ะ
ฮะ เนียวเนียวนี่วะ เฮ้ย อืม ชื่ออะไรนะ
เอ๊ะจู่ๆก็ความจำเสื่อมไปเลยเหรอเนี่ย
อ๋อพูดผิดไป เมื่อกี้ฉันเรียกว่าอะไรนะเนียวนี่วะนี่นี่
อย่าตั้งให้ยากสิ เออคุณไมกาวะขออีกหนึ่งกล่องนะ เดี๋ยวอันนี้ฉันจ่ายเอง
เออ อืม แบบนี้นี่เอง
หืออะไรเหรอ
เปล่าหรอกตอนนี้ยอมรับกับหลายๆเรื่องได้
จะบ้าหรือเปล่านี่เธอเป็นนักสืบหรือยังไงเนี่ย
ผู้คนกล่าวขานร่างกายอ่อนแอแต่สมองอ่อนกว่านักสืบมาเอกว่า เอ้ย พูดเสียงดังแล้วปวดหัวขึ้นมาเลย
ไหวหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยจ้า
เยอะ
เฮ้ย ฮึบฮึบ
แล้วจะมาบังฉันไว้เพื่ออะไรกันล่ะเนี่ย
ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยมันเป็นแผนกำลังสกัดแบบ man to man อยู่ อย่ายุ่ง
ทำไมล่ะ
หน้าร้อนที่เราร้อนของฉันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น นี่ห้าร้อยเยน
เออฉันด้วย
<laughs> แค่ห้าร้อยเยนของริวชิก็พอ
เอ๊ะ
ส่วนอีกกล่อง นั่นสินะ ฉลองที่ทำงานให้
ฮะ
เรียวโกะตั้งหากล่ะ ว่าแต่เรื่องอะไรกันเหรอ
ความลับ
ฮะ
ขอมอบฉายาคุณไมกาวะตาทิพย์อีกชื่อหนึ่ง
งั้นก็ขอบใจ
นี่นี่คุยเรื่องอะไรกันอยู่อ่ะอย่าให้ฉันเป็นคนนอกสิ งอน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 
ขอบใจนะ ตั้งใจทำงานล่ะ
งอน
อืม
ถ้าคุณริวโกะเหงาแล้วผมจะกระดกนะแล้วก็จะปล่อยพลังจากมือออกมาได้ด้วยนะ เฮ้ย
เดี๋ยวเดินไปเล่าไปนะ
ปิ๊บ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 บึ้มตะลึมบึ้ม
ขอบคุณที่อุดหนุนขอให้สนุกกับคืนหน้าร้อนนะ
โอ้ว้าวว้าวอธิบายไม่ให้เข้าใจซะดีๆเลยนะ นี่แน่นี่แน่
โอ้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 
นี่นี่
โอ้โอ้
อะไรเหรอ
คุณฮานาซาวะ
ฮะ
ผู้คนในตัวเมืองนึกว่าจะไม่ค่อยมากันซะอีก
อืมก็พอมีอยู่บ้างนะบางคนก็ไม่ได้คิดอะไรมากนักหรอก
แต่ว่าคุณริชิก็มานี่
ก็บอกแล้วไงว่าฉันอยู่ข้างเดียวกับนิวะคุงเสมอ แล้วก็ ริวโกะตั้งหาก
เมืองนี้มีคนอยู่เยอะขนาดนี้เลย
สุดยอดเลยนะ แล้วก็นะ
ฮะ ฮึม
<laughs> งานนี้จัดขึ้นมาได้ก็เพราะนิวะคุงนะ
เอ๊ะ
ก็แหมถ้านิวะคุงตีโฮมรันไม่ได้แล้วก็คงไม่ได้มาจัดงานที่นี่หรอก
เออ ก็ ตัวเอสของทีมที่ใฝ่ฝันมานาน พอได้ลองเป็นกลับรู้สึกกังวลในความสามารถจนไม่รู้สึกดีใจเพราะบังเอิญเพราะโชคช่วยไม่เกี่ยวอะไรกับความสามารถเลยอะ แต่ว่าเพราะผลลัพธ์ที่ออกมาดีไม่มีทางเลือกอื่นนอกจาก ถ้าอย่างนั้น เฮ้ย ถูกต้องแล้วผู้นำงานรื่นเริงมาครั้งนี้ก็คือฉันเอง
เย้ นิวะคุงฮีโร่อวกาศเมืองแห่งแสงสว่าง
แต่ในทางกลับกันก็ยังมีคนที่ไม่กล้าจะมางานเทศกาลอยู่ดี
เรื่องนั้นไม่ต้องไปสนใจหรอก หน้าร้อนนี้นี่วะคุง ได้เป็นฮีโร่แล้วนะคะ
ถึงจะเป็นฮีโร่ตัวเล็กไปหน่อยก็เถอะ
ไม่เป็นไร เป็นฮีโร่ของเมือง ฮีโร่ตัวเล็กๆที่จะเปลี่ยนโลกนี้ คุณฮีโร่รีบไปหรือเปล่าล่ะ จะเดินหาของกินกันต่อมะ
เออ
วู้วู้วู้
คือว่าที่จริงแล้ว
วู้ วู้ เฮ้ย
หลังจากนี้น่ะฉันมีนัดนิดหน่อยนะ
โอ้
สวย
สวยเนอะ
ใช่ ดูสิดูสิ
ใช่สวยมากๆเลยอืมใช่
สว่างสว่างแล้ว
แวะร้านเราก่อนได้นะครับถูก
นิวะคุง
เออเออ
แล้วคนที่นัดด้วยน่ะเป็นใครนั้นฉันจะอดทนไม่ถาม
เออเออ
และไม่โจมตีด้วยการบีบคอหอยหรอกนะ
เออเออ
ให้ยืม หนึ่งร้อย
ครับ
คิดดอกด้วยนะ
จะพยายาม ชดใช้ให้ครับ
อืม <laughs> ทำเป็นแข็งแกร่งแต่ที่จริงเป็นเด็กขี้แง ก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นคนเอาแต่ใจนี่
เอ้ย สักวัน พระเจ้าต้องลงโทษฉัน
ฮะ ลูกพี่ลูกน้อง
อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ โย
มาจริงๆด้วยล่ะ ฮะ
ก็เพราะฉันสัญญาเอาไว้แล้วนี่ คุณเมเม่ล่ะ
ซื้อขนมกับทาโกยากิที่งานมาเยอะแยะเลย แล้วก็ไปที่บ้านคุณทวดทามูระ บอกว่าจะฉลองกันสองคน
งั้นเหรอ แล้ว ทำไมถึงต้องให้มาที่นี่เวลานี้ด้วยล่ะ
ยังเป็นความลับ
งั้นเหรอ งั้นไปดูดอกไม้ไฟดีกว่า
ฮะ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 
โอ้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 รู้แล้วรู้แล้วเออแค่ล้อเล่นเองปล่อยก่อน
ฮะ ฮะ
อันนี้ คุณไมกาว่าเลี้ยงที่ได้งานน่ะ
คุณมาเอกาวะ
ก็คนที่ตัวสูงๆที่มาค้างที่บ้านไง
อ๋ออืมอืม ขอบคุณค่ะ
ขึ้นมาถึงบนนี้แล้วอากาศเย็นดีเหมือนกันนะ
อืมอืม
ต่อจากนี้เหมือนจะเกิดบางอย่างขึ้น ถ้ายายนี่ตั้งตารอขนาดนี้แล้วก็คงจะเกี่ยวกับเรื่องดูดาวมาตลอดแล้ว
อืมง่าเอาเลย
ไม่เอากล้องส่องทางไกลมาเหรอ
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ ลูกพี่ลูกน้อง ชอบดาวหรือเปล่า
อืม ดาวงั้นเหรอ ไม่เคยคิดว่าชอบหรือว่าไม่ชอบนะ
ฮะ มองเห็นแล้ว
ไอ้ที่รออยู่น่ะเหรอ
อืม
เออ ดาวตกงั้นเหรอ
ฝนดาวตก กลุ่มดาวเพอร์ซิอุส
แบบนี้นี่เองอ่ะ เพราะอยากจะซาบซึ้งกับบรรยากาศที่นี่ช่วงกลางคืน เอริโอก็เลยมาเข้าร่วมทีมเบสบอล เพื่อถือโอกาสช่วงที่ถูกห้ามออกจากบ้านได้มาปลดปล่อย ในช่วงงานเทศกาลสินะ อ๋อ โอ้ เฮ้ย อาจจะเร็วไปสำหรับดอกไม้ไฟ แต่แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการปิดงานอย่างสวยงาม หา
สวัสดีจากใต้ถุนศาลเจ้า โนโลโกใต้หลังคาค่ะ
ยาชิโร่เหรอ
นาย มาที่นี่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ฮะ กะว่าจะทิ้งงานเพราะมันน่ารำคาญและไปจากเมืองนี้สักทีแต่ว่าเปลี่ยนใจแล้ว
เออเออ หา
ฉันจะแสดงพลังวิเศษให้มาโกโตะได้ดูนะ
หาอีกแล้วเหรอ
แต่ว่าถอยไปก่อนสามก้าวดิ
ทำไมอ่ะ
เอาหัวหน้าถอยไปก่อนเฉียงไปด้านซ้ายด้วยนะ
เฮ้ย อืม
นี่ถือเป็นการตอบแทนเรื่องมะเขือเทศสำนึกไว้ซะบ้างไม่ได้มีมาให้เห็นบ่อยๆหรอกนะ ที่จริงฉันจะทำโดยที่ไม่ให้มนุษย์เห็นแต่ครั้งนี้พิเศษมาก แล้วก็จากการลองคาดคะเนถึงสาเหตุที่น่าจะเกิดขึ้นได้ดูเหมือนฉันจะต้องแบกรับภาระเพราะว่ามาที่นี่แล้ว แม้แม้ช่างยากจริงๆเลยอ่ะ เฮ้ย บอกไว้ก่อนนะที่จะแสดงให้เห็นเป็นแค่เศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านสี่แสนหกหมื่นเท่านั้นเพราะถ้าฉันปลดปล่อยพลังทั้งหมดดาวนี้อาจจะพังพินาศง่ายๆเลยก็เป็นได้ ไอ้ที่จะทำให้ตกตามมาก็อยู่ข้างๆโน่นไง
ถึงอยากถอยแต่ก็ถอยไม่ได้ ถ้าขอโทษดีๆ ทุกคนก็ให้อภัยนะ
หนวกหูจริงๆเล
อ๋อฮะ
ย ฟังนะ เด็กที่พูดโกหกอย่างเด็กเลี้ยงหมาป่าที่ไม่มีใครเชื่อใจ สุดท้ายก็ถูกแกะหรือแพะกิน ไม่ต้องเอาเรื่องนั้นมาเทศนาเลยนะ สิ่งสำคัญก็คือเด็กเลี้ยงหมาป่าเมื่อโกหกไปแล้ว สรุปแล้วก็เลยเรียกหมาป่าจริงๆมาที่หมู่บ้านด้วยอ่ะอันนี้ไม่ได้หลอกหรอกนะ
งั้นก็แสดงให้ดูหน่อยสิ
งั้นก็ได้ มาโกโตะเคยพูดว่าเชื่อว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปใช่ไหมะ เชื่อแล้วว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ใช้สัมผัสทั้งห้าให้ดีๆล่ะ ฮัลโหล แล้วก็ goodbye
ฮะ เออเออ
ฮะ
ฮะ อ๋อโถ่เอ้ย ฮะ ฮะ อะ ยา สิ่งที่ตกลงมาจากฟ้า สิ่งเดียวที่นึกออกได้ ก็คือ หรือว่า เรียกมาได้จริง โดยยาชิโร่เหรอ ด้วยมือนั่น ถ้าเกิดว่าตอนนั้น เราไม่ถอยตามที่บอกแล้วก็
ฮะ
พลัง วิเศษ ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ ความบังเอิญปาฏิหาริย์ โชคชะตา แต่ว่า ผลลัพธ์ก็ออกมาแล้ว เรียกมาได้เหรอใช้พลังจิตเรียกดาวตก หินถล่มโฮมรัน เพราะว่ามีเพราะว่ามีพลัง เพราะฉะนั้นถึงเชื่อได้ เป็นเรื่องจริงเหรอ แต่ว่าแค่พูดเท่านั้นเองนะ ถ้าอย่างนั้น ที่ยายนั่นพูดก็เป็นความจริง โฮชิมิยะยาชิโร่ เด็กเลี้ยงหมาป่า อะไรกันแน่ การเรียกอุกกาบาตมาจากนอกโลกโดยใช้พลังจิตงั้นเหรอ แต่ก็ไม่มีอะไรยืนยันว่าเป็นการเรียกมา แต่ถ้าเป็นเรื่องบังเอิญมันจะเหมาะเจาะพอดีกับที่ให้สัญญาณเลยเหรอ อาจจะเป็นความจริงที่ออกมาจากเรื่องโกหก แล้วทำไมถึงเป็นอุกกาบาตล่ะ ไม่รู้สิ โฮชิมิยะยาชิโร่เป็นผู้มีพลังวิเศษเหรอ ปาฏิหาริย์ครั้งเดียวก็ยังพูดไม่ได้หรอกนะ โฮชิมิยะยาชิโร่เป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอ เออ ถ้างั้นโฮชิมิยะยาชิโร่สรุปแล้วสำหรับตัวเองเป็นใครกันแน่นะ ไม่ได้คำตอบ สิ่งที่ตกลงมานั้น คืออุกกาบาต ห้าวันหลังเกิดเหตุการณ์นั้น ผมก็รู้สึกเซ็งๆเกือบทุกวัน วันนั้นผมกับเอริโอรีบออกมาจากเหตุการณ์ตรงนั้น ก็เลยไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง โฮชิมิยะยาชิโร่หายตัวไปแล้ว เหลือเพียงแค่หมวกกันน็อกกับรอยแผลที่แขนขวาเท่านั้น
แต่ว่าถอยไปก่อนสามก้าวดิ เอาข้างหน้าถอยไปก่อนเฉียงไปทางด้านซ้ายด้วย
มีญาณวิเศษ ต่อให้โฮชิมิยะยาชิโร่มาจากอวกาศมาทำงานที่โลกจริงๆ สมมติฐานแบบเป็นไปไม่ได้ที่สุด งานของยายนั่น คือการช่วยชีวิตผมจากการถูกอุกกาบาตตกลงมาใส่ในเวลานั้นและสถานที่แห่งนั้น จริงๆใช่ไหมะ ถ้าเขาอย่างรู้อนาคตและมาป้องกันไว้ล่ะ ก็จะตอบโจทย์ที่สงสัยได้โฮชิมิยะยาชิโร่นั้นเป็นชื่อศาลเจ้าที่อยู่แถวๆนี้ บนโลกของเรามีบันทึกว่ามีอุกกาบาตตกลงมามากมาย เป็นไปได้ว่านั่นเป็นสาเหตุที่เขาใช้ชื่อปลอม แล้วก็ยอมรับในบทบาทนั้น การที่มีชื่อเสียงเรียงนาม ก็กลายเป็นไม่ใช่คนแปลกหน้า เมื่อเต็มไปด้วยความจริงแล้ว พอเหยียบเท้าลงไปก็มีโอกาสที่จะถอยกลับไป แต่ว่าเราก็ยังถูกหลอก ทำให้การล้มล้างทฤษฎีโฮชิมิยะยาชิโร่ผิดพลาด ไม่ ไม่สิ ถ้าทิ้งไปชั่วคราวแล้วยอมรับไม่ได้ก็เรียกว่าผิดพลาด แต่ว่าถ้าแพ้ เราถือทิฐิเพื่อจะเอาชนะยายนั่น แล้วเราก็ถูกโฮชิมิยะยาชิโร่ซัดเข้าจนหมอบ ถูกกระหน่ำซ้ำจนแทบไม่เหลือซาก ด้วยหินก้อนเล็กน่าสงสัยเส้นผ่านศูนย์กลางสามเซน ทั้งความรู้ทฤษฎีและศักดิ์ศรี อดีตที่ว่างเปล่าของโทวะเอริโอ เราคัดค้านการวิ่งหนีของโทวะเอริโอ เป็นการหนีจริงๆเหรอ ถูกแล้วเหรอที่คัดค้านความเป็นไปได้ที่ยายนั่นติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวจริง เป็นสิ่งที่ได้รับอนุญาตจากฉันงั้นเหรอ คนที่ต้องมีพลังวิเศษ ก็คือการที่ไม่ปฏิเสธพลังนั้น นี่เรา มารู้จักมนุษย์ต่างดาวเลย เฮ้ย จะจุกอกตายแล้วโอ้ยโอ้ย ฮะ
สวัสดีเด็กใหม่ คุณมาเอกาวะมาชวนไปซ้อมเบสบอลนะ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจะเริ่มฝึกเพื่ออนาคต
เอ๊ะคึกเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็พ่อฉันน่ะบอกให้ชวนนาย บอกว่าเด็กใหม่เป็นคนที่พ่อมองไว้
อืมขอเวลาคิดหน่อยนะ
ได้เลย ตอบทางเมลก็ได้นะ แต่ถ้าไม่ตอบอะไรก็จะถือว่านายจะไม่เข้าร่วมฝึก
อืม คือว่า ฉันอยากจะถามเรื่องที่เคยถามไปแล้วนะ
หืม
คุณคิดว่ามนุษย์ต่างดาวน่ะมีจริงไหม
ไม่มีหรอก คำถามที่มีคำตอบถูกแค่ครึ่งเดียว ยากอยู่ที่จะเชื่อในคำตอบแรกที่บอกไปหรือเปล่า เด็กใหม่
เป็นเคล็ดลับในการทำข้อสอบได้คะแนนดีหรือเปล่าล่ะ
<laughs> ก็ลองดูสิ
อืม
ฮะ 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 ฮะ
ความสาวจะกลับมา นี่ นี่ เอาเลือดฉันคืนมานะไอ้ยุงบ้า
ลูกพี่ลูกน้อง ดูดาวกันไหม
เออ เออเออ หน้าร้อน อีกแค่นิดเดียว ก็จะทำให้ฉันหลงทางแล้ว ขอให้ความเร่าร้อนนี้ ไม่เย็นชืดซะก่อน ความร้อนนี้ เสียงจิ้งหรีดร้อง หมู่ดาวส่องแสงเป็นประกายลอยอยู่บนฟ้ายามค่ำคืน
風邪ひくの、風邪ひくの、お布団なくて寒い。お布団剥がされて寒い。夜明けにあなたが来る。あなたが笑っている。きっと僕には見えないと思っている。そっと手を伸ばして一体何をするつもり。風邪ひくの、風邪ひくの。寝たふりをして過ごす。少しだけ暖かくなる。隣であなたが眠る。うるさい寝言は無視して。重なるおでこにキスして。
ไปเที่ยวงานเทศกาลกับคุณริวชิบวกสามยืนดูดาวกับเอริโอ เห็นฝนดาวตกเพอร์ซิอุสบวกสองถูกอุกกาบาตขูดแขนและคะแนนวัยใสลบยี่สิบ คะแนนรวมคะแนนวัยใสในปัจจุบันบวกสาม
ฮูอ้าวฮูอ้าวฮูอ้าวฮูอ้า
อ๋อโอเคโอเคจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
ว
วันนี้ผมก็ได้ดูดาวกับเอริโอ มองไปที่ปลายกล้องส่องทางไกลอีกครั้งเพื่อดูประกายแสงที่ทำให้ผมหลอมละลายเหมือนอุกกาบาตนั้น